ข่าวใหญ่ คีร์กีซสถานเปิดตัว Stablecoin KGST พร้อมลุยทดลอง CBDC เต็มรูปแบบ สวัสดีครับค่ะทุกคน วันนี้มีข่าวดีจากแดนกลางเอเชียมาฝากกันนั่นคือคีร์กีซสถานได้ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มตัวด้วยการเปิดตัว Stablecoin ที่ชื่อว่า KGST ซึ่งผูกติดกับค่าเงินท้องถิ่นอย่าง ซอม เค จี เอส ในอัตราหนึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ไม่เพียงเท่านั้นพวกเขายังเตรียมพร้อมที่จะทดลองใช้ CBDC หรือเงินดิจิทัลซอม อย่างเต็มรูปแบบอีกด้วย รัฐบาลคีร์กีซสถานมองเห็นถึงศักยภาพของเทคโนโลยีบล็อกเชนในการปฏิวัติวงการการเงินพวกเขาจึงได้เปิดตัว KGST โดยมีโครงสร้างพื้นฐานหลักมาจาก บี เอ็น บี Chain ซึ่งหมายความว่า KGST จะมีความเสถียรและสามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็ว การเปิดตัว KGST เกิดขึ้นในการประชุมสำคัญระดับประเทศ โดยมีท่านประธานาธิบดีซาเดเจอร์พโรเป็นประธานและที่น่าสนใจคือมีแชงเพ่งชาว ซี ซี อดีต ซี อี โอ ของ Binance มาร่วมงานในฐานะที่ปรึกษาเชิงกลยุทธ์ด้วยครับค่ะ KGST จะสามารถซื้อขายได้ผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆ ซึ่งคณะกรรมการคริปโตของคีร์กีซกำลังเร่งผลักดันให้เหรียญนี้ไปปรากฏตัวในตลาดสากล และยังวางแผนที่จะจัดตั้งคลังสำรองคริปโตแห่งชาติภายใน สอง เดือนอีกด้วย แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของ Stablecoin เท่านั้น เพราะธนาคารกลางของคีร์กีซสถานยังมีแผนที่จะทดลองระบบ CBDC หรือเงินดิจิทัลซอม อีกด้วยโดยจะแบ่งการทดลองออกเป็น สาม เฟส เฟสแรก เชื่อมต่อกับธนาคารพาณิชย์เพื่อทดสอบการโอนเงินพื้นฐาน เฟส สอง เชื่อมต่อกับกระทรวงการคลังเพื่อใช้ในการจ่ายเงินช่วยเหลือและภาคส่วนต่างๆของรัฐ เฟส สาม ทดสอบในพื้นที่ออฟไลน์และพื้นที่ที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตต่ำ ธนาคารกลางของคีร์กีซสถานกล่าวว่า หากการทดสอบทั้ง สาม เฟสประสบความสำเร็จ ระบบจะถูกนำไปใช้งานในระดับประเทศและขยายการใช้งานต่อไป และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุดรัฐบาลคีร์กีซยังให้ความสำคัญกับการศึกษาโดยร่วมมือกับ Binance ในการพัฒนาหลักสูตรด้านการเงินดิจิทัล โดยมีเป้าหมายที่จะเปิดหลักสูตรในมหาวิทยาลัย สิบ แห่งทั่วประเทศ นี่คือการลงทุนเพื่ออนาคตที่ชาญฉลาดจริงๆครับค่ะ คำถามชวนคิด คุณคิดอย่างไรกับการที่ประเทศต่างๆเริ่มหันมาใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนและ CBDC คุณคิดว่า KGST และเงินดิจิทัลซอม จะมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของคีร์กีซสถานได้อย่างไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับค่ะ ที่มา Cointelegraph เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ Better Trade สองพันยี่สิบห้า ปลดล็อกความคิดพิชิตโอกาสฉลาดลงทุน ลงทะเบียนร่วมงานได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เซอร์พิวเทอร์ ดอท คอม สแลช อี สแลช เบทเทอร์ ขีดเทรด ขีดสองศูนย์สองห้า